ขออนุเคราะห์หามกลับบ้านด้วยนะครับ ให้เพื่อนหามนะครับอย่าให้ทีมงานของทางเจ้าภาพหามนะครับ มันจะไม่ค่อยดีนะครับ มากับใครครับรับเพื่อนกลับเลยนะครับทำให้ กระทบกระเทือน ทางพี่น้องชมภาพยนตร์นะครับ อ่าอพปร ช่วยหิ้วกลับบ้านด้วย นะครับ ทางทีมงานเขาหาความสุขนะครับทางเจ้าภาพจัดมาให้ชมอย่างสนุกสนานและมีความสุขกันทั้งคืนวันนี้จากทีมงานทิวาภาพยนตร์จากมหาสารคามนะครับวันนี้มามอบความสุขให้ท่านนะครับ มากับใครครับมากับใครใครพามานะครับขอเรียนเชิญเพื่อนที่พามานะครับ เอากลับบ้านด้วยนะครับ คงจะรู้เรื่องนะครับเพราะว่าเราคุยกัน เป็นภาษากลางนะครับ อย่าทำอะไรให้ ท่านที่มาชมภาพยนตร์ในคืนนี้นะครับมีความ ตื่นเต้นอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ฉะนั้นก็ขอความกรุณาเคราะห์นะครับมากับใครนะครับมากับใครนะฮะ มีเพื่อนไหมถ้ามีเพื่อนเดี๋ยวเราจะจัดส่งเองนะครับถ้าไม่มีเพื่อนนะฮะ ใครเป็นเพื่อนที่พามานะครับยกมือด้วย พาเขากลับด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากเจ้าภาพนะครับวันนี้เราจัดภาพยนตร์มาให้ชมกันอย่างสนุกสนานไม่ว่าจะเป็นทางด้านเสียงเพลงและก็ ทางด้านภาพยนตร์นะครับวันนี้ชมกันแบบโต้รุ่งนะครับ รบกวนหน่อยนะครับรบกวนขอความอนุเคราะห์นะครับน้องๆนะฮะ